สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปิดการเข้าถึงโฟลเดอร์ Android Data ของเกม Football Manager สองพันยี่สิบสี่ Mobile สำหรับคนที่ใช้ มือถือ Android สิบสาม ขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะ ต่ำกว่านั้น ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านั้นคือ ระบบ Android ได้ล็อกการเข้าถึงโฟลเดอร์ Android Data นะครับ ทำให้หลายๆคนลงไฟล์เสริมต่างๆ ผ่านมือถือไม่ได้ และผมแนะนำให้ ลงผ่านคอม หรือโน้ตบุ๊ก ซึ่งมันยังคงเป็นวิธีการที่ดีที่สุด สำหรับการลงไฟล์เสริมในภาคใหม่นะครับ ก็คือภาค สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวิธีการนี้ ไม่ confirm นะครับว่า จะใช้ได้ทุกรุ่นทุกเครื่องทุกยี่ห้อหรือเปล่า แต่ ก็ เป็น แนวทางสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ มันจะมี ไฟล์เอ้ยมีแอป หลักที่เราใช้ ลงไฟล์เสริมในภาค สองพันยี่สิบสอง และภาคที่แล้วคือ สองพันยี่สิบสาม ก็คือ ไอ เอส File Explorer นะครับ ก็ เข้าไปที่ตัวแอปเลยครับ จากนั้น ให้ เข้าไปที่ แอปก็คือ แอป ใต้คำว่ารูปภาพอะครับ เข้าไปเลย ทีเนี้ย เอ่อ ก่อนหน้านี้ผมทดลองแล้วทดสอบแล้วคือมันได้นะครับ ก็ ตรง ผู้ใช้แอปอะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแอประแอประบบ แล้ว search คำว่า ไฟล์ตรงแว่นขยาย F I L E S นะครับ ทีเนี้ยผมเอ่อ อันนี้คือผม search ไม่เจอนะครับ ก็เพราะว่าเอ่อผมได้ทดสอบไปแล้วตะกี้นี้มันเปลี่ยน เอ่อ มันได้ได้ได้เอ่อไอ้นี่ไปแล้ว ทีเนี้ยของผมมันย้ายไปอยู่ใน ผู้ใช้แอป ก็คือตัวนี้ ให้กดเข้าไป นะครับ แล้วกด ถอนการติดตั้ง กดตกลงครับ พอเราถอนการติดตั้งไปแล้ว ให้ลองทดสอบครับก็คือเข้าไปที่ เก็บข้อมูลภายใน Android Data แล้วกด หา คอม Netflix เอ็น จี พี Football Manager Mobile นะครับ กดเข้าไป มันจะขึ้น แบบนี้ ให้กดไปที่ไป อนุญาต นะครับ แล้วกด ใช้โฟลเดอร์นี้ ก่อนหน้านี้ มันเด้งไปที่โฟลเดอร์อื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่โฟลเดอร์ ของตัวเกม ทำให้หลายๆคนนี่ เปิดการเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ไม่ได้ ทีนี้พอเรา ลบอันนี้ไปแล้ว ถอนการติดตั้งไปแล้วก็คือทำให้เราสามารถใช้ ตัวแอป อาร์ เอส File Explorer นี่ลงไฟล์ต่างๆได้แล้วนะครับ ให้กดที่ใช้โฟลเดอร์นี้ครับ แล้วกดอนุญาต เท่านี้เราก็สามารถเข้าถึงโฟลเดอร์ Android Data แล้วก็ com Netflix เอ็น จี พี ได้แล้วนะครับ เข้าไปลงไฟล์ต่างๆได้ตามปกติครับผม ก็ เป็นแนวทาง สำหรับคนที่ ไม่มีคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ในการลงไฟล์ ก็อาจจะเป็นแนวทาง ไว้เป็นแนวทาง เพื่อลงไฟล์เสริมต่างๆผ่าน ตัว มือถือนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ